สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาทุกคนด้วยนะครับที่ผมอีกแล้วนะฮะ TbomCH นะครับนี่เกม Free Fire Free Fire ก็อัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับ ก็เป็นกิจกรรมท่าทางนะครับนี่ครับผมก็ เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในตู้ lucky นะครับเป็นแบบว่ารังผึ้งนะครับโอ้โห บอกเลยว่า รังผึ้งเนี่ยค่อนข้างจะเกลือนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่านะต้องดูอีกทีหนึ่งนะ
เว็บนุกเกอร์นะฮะ บริการเติมเกม Free Fire Roblox ROV นะครับ มีโปรโมชั่นเติมเพชร Free Fire 10,000 เพชร รับไปเลย 101 เพชรนะครับ มีโปรโมชั่นสะสมนะฮะ มีโปรโมชั่นวันเกิดนะครับ ลองไปสะสมแล้วก็ดูกันได้นะครับ ตามลิงก์เลยด้านล่างนะครับ
นะฮะ โอ้ยค้างแล้วนะครับ นี่ครับ มันจะเป็นท่าคู่ซ่าตบแปะแปะนะครับนะ ตบมือกันนะครับโอ้ย ประเทศนะครับ แล้วก็มีท่าอ้วกด้วยนะฮะ ท่าพ่นที่สุดหยุดที่74นะครับ โอเคครับผมนะฮะก็ สามารถสุ่มได้นะครับ1ครั้ง15เพชร10ครั้ง150เพชรเดี๋ยวสุ่ม ครับปั๊ม ที่เหลือในทีมนะครับตามมาได้ครับ ปั๊ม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 มาประมาณนี้ จริงๆก็แลกได้แล้วแหละครับ ก็ใช้แลกทั้งหมด109กับ49นะครับ จริงๆพอแล้วด้วยนะฮะก็ไม่กี่ครั้งก็พอละ ก็จะมีท่าทางอื่นด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่าโปงท่าปีก ท่าแบบตีกระต่ายนะครับท่าเต้น ท่าตรงนี้ เดินได้ อันนี้ครับก็เป็นหน้าทางนะครับ กิจกรรมสายฟรีก็เหมือนกันนะครับ ก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับ ตรงนี้เตะ AirDrop ให้มีเอฟเฟกต์หนึ่งครั้งยังงงๆอยู่นะครับ ไปเตะอยู่นะฮะโอเค ประมาณนี้นะครับนี่เซอร์นะครับ เดี๋ยวกิจกรรมก็จะทยอยเข้ามานะครับ นี่ ไปหลงนะฮะในหลงนะครับนี่วันที่13นะครับ วันนี้วันที่10นะครับ ก็ 2-3 วันนะครับ ก็จะเข้ามานะครับ เป็นชุดอะไรก็ว่าไปนะครับ มี map ให้เล่นด้วยนะเนี่ยขยานคนชิวครับก็เข้าไปเล่นได้นะก็จะมี น้องยืนตรงนั้นนะฮะเป็นตัวใหม่หลงนะครับนี่พาไปดูนะครับ ยืนน่ารักน่ารักเลยนะครับ บอกเลยว่า เท่แน่นอนนะครับ มาผมร่วงอีกแล้ว มา พาไปดูนะครับปุ๊บนี่ <laughs> เอายืนตรงนี้นะครับนะเท่จัดนะครับ เท่จัด นะเท่จัดนะฮะ <laughs> น่ารักน่ารักเลยนะฮะ ไอ้ลองปล่อยอันนี้ดิ บึ้ม แล้วมันจะยืนบนนี้เขามันยืนบนนี้ได้ไงเขาดู ก็เท่จัดนะฮะ ยืนเสยยืนเสย ยืนเสยยืนเสยนะฮะ โอเคเอาล่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวกดออกก่อนนะครับ ประมาณนี้ครับนะฮะก็อย่าลองอย่าลืมจัดนะครับผมเนาะประมาณนี้เลยนะครับสายฟรีก็อย่าลืมเก็บโทเค็นนะครับ เก็บโทเค็นแลกของฟรีนะครับ โอเคหลักๆประมาณนี้ครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผิดพลาดประการไหนขออภัยด้วยนะเจอกันครับ สวัสดีครับ